วันนี้ก็จะเป็นเมนูปลาเหมือนเดิม ที่ทะเลเนาะ ก็จะมีเครื่องก็จะมีพริก มีขิงหั่น ก็จะทำเมนูนึ่งก็มีผักใส่เล็กๆน้อยๆผัก มี บ๊วย ก็มีเจียว แล้วก็น้ำปลาแล้วก็เครื่องปรุง อันนี้น้ำกระเทียมดองใส่ไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำกัน เราก็จะใส่ ทำน้ำปรุงก่อน เดี๋ยวทำน้ำปรุงก่อน ทำน้ำปรุงก็ปลาใส่ทีหลัง ผงอร่อยใส่หน่อยก็อร่อยน้อย ปลา เจียว กะเอาครับพอประมาณ อันนี้บ๊วย ใส่สัก ลูก แต่บางคนก็ใส่เยอะนะ ใส่เยอะมันเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วมันไม่กลมกล่อม ก็เข้าไป คนให้เข้ากัน แล้วเราก็คน เครื่องปรุงทุกอย่าง อันนี้ที่ทำกินแถวๆบ้านนะเขาจะทำแบบนี้ทางจันทบุรี อันนั้นก็ปลาที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ คลุก หมักว่างั้นเถอะใช้คำว่าหมักเนาะไม่ใช่คำว่าคลุกหมัก สัก10 นาทีก็พอแล้วแล้วก็ไปทำการนึ่งได้เลย เราเอาปลาลงไปเรียงแล้วก็ขิงใส่แล้วก็พริก ก็เหมือนจัดจานอะ พริกที่เหลือเราก็ไปทำน้ำจิ้ม พริกที่เหลือเราไปทำน้ำจิ้ม ในส่วนของน้ำจิ้มเราก็ ใช้พริกสดเนาะ ผงอร่อยก็ใส่เข้าไป ใส่น้ำบ๊วย เล็กน้อย พอได้กลิ่นบ๊วย ก็จะมีตัวเจียวก็จะใส่ลงไปนิดนึง ให้พอได้กลิ่น ของถั่ว ตามด้วยน้ำปลา มะนาวเราใส่ไปแล้วนะแต่เราไม่ได้บอก แล้วเราก็คน คนให้เข้ากัน ใครชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเพิ่มชอบเผ็ดก็พริกขี้หนูพริกอะไรก็ แนม แล้วแต่คนชอบ ไม่มีจุดตายตัว เราก็จะได้ น้ำจิ้ม ซีฟู้ด สไตล์ชาวเล เดี๋ยวเราไปนึ่งปลากัน นึ่งปูให้หลานด้วย มีปูอยู่ตัว มากินกันครับเพื่อนวันนี้วันหยุดก็เลยเปลี่ยนสถานที่ได้ ก็มีเกลือเนาะ เกลือจะ ปลาแดงปลาทรายแดงนึ่ง ข้าวเต็มหม้อเลย กินสองคนตายายเด็กไม่ค่อยกินกันนะปลาทะเลแปลกไออยู่ทะเลก็เด็กไม่ค่อยกิน มากินกันเพื่อนกินกันครับทุกคน